สวัสดีครับ วันนี้มาตกแต่งภายในนะครับ เป็นงานหุ้มเบาะแบบสวมทับ แล้วก็งานพรมแบบ 2 ชั้น VIP ของ Toyota Altis นะครับ ปี 08 งานหนัง PU เกรดพรีเมียมนะครับ สีดำด้ายครีมใยดักฝุ่นสีครีม พร้อมกับเบาะแบบสวมทับนะครับ เบาะเดิมลูกค้าเป็นงานหนังแท้นะครับ ลูกค้ามาหุ้มเบาะสวมทับเพื่อดูแลหนังไม่ให้ฉีกขาดนะครับ ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยทำให้ภายในดูหรูหราดูสะอาดสะอ้านน่าขับน่าใช้มากๆเลยนะครับ ลูกค้าท่านใดใช้รถมาหลายปีแล้วนะครับ อยากจะมาเปลี่ยนโฉม มาตกแต่งภายในให้น่าขับน่าใช้นะครับ มาที่ร้านอเจริญออโต้เซอร์วิสพรมรถยนต์ของเรา รับประกันงานสวยเนียบนะครับ ใส่ใจทุกรายละเอียด งาน เบาะงานพรม งานตกแต่งภายนอกและภายในนะครับ ผมทางร้านเรามีหมดนะครับ ติดตั้งโดยช่างผู้ชำนาญครับ ตอนนี้ ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะผมของ Toyota Altis ปี 08 ครับ เพิ่มความหรูหราภายในนะครับ ผมทำให้ภายในเนี่ย ดูใหม่ไม่จำเจดูหรูหราน่าใช้มากกว่าเดิมนะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดยังไม่พร้อมจะซื้อรถใหม่ลองนำรถเข้ามาตกแต่งภายในแบบนี้นะครับ เพื่อให้รถน่าขับน่าใช้มากยิ่งขึ้นนะครับผม สนใจติดต่อมานะครับ 0859075533 นะครับ มีรถจอดรอติดตั้งอีก1คันข้างนอกนะครับผม วันนี้ทางร้านขอจบรีวิวนะครับ